กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม บอส บอส ถูกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมารีวิว นี่ ว่าวอะครับผมว่าวปลาคราฟสูงประมาณ1 เมตรนะครับทุกคน สั่งจากลาซาด้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งยังไม่มาส่งนะครับ เป็นปลาสีดำๆนะครับมันปกติมันมี3ตัวนะครับผม วิธีทำก็ไปนะครับ สูงล้านเมตรนะครับเนี่ย เป็นไงบ้างผมเหล่เทาะให้หล่อเท่ไหมครับสำหรับคลิปนี้ อย่าเพิ่งนะครับ มันมีสามปกติมันมี3ตัวแต่ว่า อีกตัวหนึ่งยังไม่มาส่งนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่เป็นการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ ฟิว